สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ทางหน้า wat keller มื้อนี้มาเห็นอ่าสองพ่อลูกมาติดตั้งไฟ เพิ่นอ่าโมทนาไฟไปไปพบเพิ่นว่ามีจักดอกเพิ่นโมทนาอ่ามาให้ wat keller ของโซลาร์เซลล์อ่ะเราจะพาไปพบเพิ่นเลยเนาะอ่าเปิดเปิดเปิดหลอดไฟ
หรือว่าสิใส่น็อตมันตัวนี้ หรือว่า
บ่มีติ
ยังเหลือสองอันเท่านั้นเห็นอยู่อันน่ะตัวน้อยนะ
เอาตัวใหญ่บ่เห็นติ เล็กเล็กกับข้างหลังมันนะ โอเคต่อเอาต่อเดี๋ยวถวายอาจารย์เจ้าว่า เอาอัน ไม่ไม่ใช่มาอัน
อันนี้ญาติโยมมาถวายเด้อขอโมทนาสาธุการเด้อสำหรับญาติโยม
สา เอ่อส่วนซื้อหยังน้อญาติโยมเพิ่นซื้อหยัง
เออโยมลา
โยมหลานเนาะพอดีเด้อ
มีจิตศรัทธา
พันสองร้อยบาท
โอ
ไม่อันนี้พันห้าเลย
้
มาถวาย
ถวายจากดอกเนาะ
ไฟโซลาร์เซลล์
ตัวนี้พัน
จากดอกเพิ่นมาสรับถวาย
เอ่อพันสองร้อย
สิบหกแปดดอกวะ
แปดดอก
เพิ่นมาติดตั้งให้พร้อม
ตัวติดตั้งให้พร้อม
อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่สองจะค่อยแล้ว
เอาอันนะเอาตัวสีฟ้าสองอันแล้วเอาตัวนี้สองอัน้
อู บุญคำนำสู่เด้อ
ขอขอโมทนาเด้อ
อืมโอ้แจ้งสว่าง
อ่า ตอนนั้นแล้วไม่ตัด
อืม
มันบ่มีเลยพอเห็นนะเพราะว่าบ่ฮู้นะ
จะได้ใส่บ้านจากดอกก่อนนั้นค่อยสิแจ้ง หน้าบ้านหลังบ้าน
เป็นเล็กเลยเนาะ
กำลังใส่อันน่ะโซลาร์เซลล์เนาะประกอบประกอบ
เอาตัวนี้เลยลองเป็นเป็นสว่านเป็นไส้ตัวเลยยิ่งเข้าไปในซ้ำนี่เข้ากับเจาะไว้เจาะไว้
แม่นพอ
ไฟก็ใส่ตัวนี้แล้วหัวมันหลุยใส่ตรงไหม
อืมแม่มันบ่แม่
มันบ่คือกับ
มันบ่คือเฮายืนเด้อคือเฮายืนข้าง
เออบ่คือกับยืนนี่เฮ็ดจังมันมันคันใดมันมันยันออกคืน
มุ้ยตัวจ้อง
ตัวนี้ตั้งไว้ย้ำมาคำให้มันหุงรถนะตัวนี้นะ
เออมันมีรีโมทเฮาบีบเอาก็ก่อน
เอาไปตอนไอ้คนยางพานเอามันติดให้มันติดหุงไว้
โอเคต้องการกระแจนัมเบอร์สิบสี่ โอ้ถือแดดถือแดด
โอ้ยงามหลายงามหลายงามหลาย
อันนี้เอาสิบสี่นี่ก็ได้นี่ซ็อกเก็ตนี่ถือบ่ได้เลยตัวนี้สิบสี่ตัวนั้นผัดโบแมนใส่ละสามสิบสามที่ถือ
คันไหนคันใดก็หนักๆเลยเนี่ยอืมโอ้
โอเคเอาโม่ไปเบื้องนั้น
มาติดตั้งไฟจากมือแล้วนี่
โอ้สองอาทิตย์ละ
สองอาทิตย์ละ
โค้งนั่นแหละประตูโค้งนั่นแหละ
อ๋อสองประตูแล้ว
สองประตูเรียบร้อยบัดนี้ใส่นี่แล้วก็สิใส่เงินนั่นน่ะศาลาแต่ละหลัง
ว่าแปลแปลว่ารวมทั้งหมดจากดอกนี่
หมดแปดสิบหกดอกสิบหก
สิบหกดอกแปลว่า
พันหมดในห้วยหลายพันวัตต์เด้อ
อ๋อ
ในแต่ละหน่วยพันหกร้อยวัตต์เป็นเป็นเท่าไหร่สองพันสามพันสามพันสามพันสองร้อยวัตต์ประตูหนึ่ง
โอ้คือแจ้งดีเนาะยามเมื่อคืน
เมื่อคืนมาแจ้งแจ้งแบบว่าสอดแจ้งเลยนะ
แปลว่าแปลว่ามาทานไฟแล้วก็
ท้าของเขาเอง
โอ้ทานเองมาติดตั้งให้วัดพร้อม
เออใส่ให้ทานให้เพิ่นแล้วมาเห็นให้เพิ่นพร้อม
โอ้จะเจริญรุ่งเรืองแล้วชีวิตดี
สาธุสาธุ
ที่ใส่ก็จะมาดิ
เพิ่นว่าเอาใส่บอลแต่ผมบอกว่าทั้งกลางเพิ่นไหน
ใส่ทางกลางเลยแล้ว
ทั้งกลางเลยรถนั้นบนจ้อเล็กรถแล้ว
ก็คือเล็กง่ายนะ
โอ้มันง่ายๆนะเดี๋ยวนี้
อืมเหล็กหนาเนาะ
ใส่บอลสีมังนี่ง่ายก่อนดินจี้นี่
เออซีมังก็ได้สนะ
เฮ้ยเรื่องบาง
อยู่ใส่บางบางบอลคอตอบอกเพิ่นว่า
นี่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 ของยังเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
ฮะไว้แล้วแม่ถ้าหาน่ะนะมืดนะ
โอ้โหซ่า
อันนี้ประมาณร้อยเหรียญเก้าสิบ
เออ
แปดตน
ร้อยเหรียญนะสมแท็กสมอย่างเข้าไปแล้วร้อยก็น้อยหนึ่ง
นี่เด้
อ่า เก้าสิบแปดสมแท็กเข้าไป
ร้อยห้าดอล
ร้อยห้าดอล ฟรีชิปปิ้ง ไปซื้อสี่อันสี่ร้อยแล้วก็ตัวน้อยห้าสิบเป็น หกร้อยเอามาเคนเป็นหกร้อยของข้างหน้า ข้างหน้าอัน ข้างหน้าก็หกร้อยปลายข้างหน้าตัวหน้าตัวโคม
ตอนนี้คือบ่ได้เรื่องคานี่คานี้ได้เรื่องคานี้บ่ได้ดีบ่กันนี่ การจะแปลงใส่ไปก็บ่ได้จัก
อาณาขึ้นน้ำเพิ่นปั๊บอันนั้นคอนโทรมันพุ่นคนยาก
แต่ว่าบ่ทันคำมันเบิดก่อน
เออคนไทยคงใส่ตัวนั้นเพิ่นที่ปั๊บให้มันแจ้งก่อน
โอ้เพราะว่า
แล้วแบตเตอรี่มันโบราณล่อง
แค่จะแจ้งมาคานี่
บ่ตอน
ไฟบ่ค่อยบ่ฮู้คานี่
ข่อยมายามมื้อเช้าอ่ะมันยังหงอยู่เด้เออยามมื้อเช้ามาบิณฑบาตกันเลย
แม่นบ่
แต่ว่าบัดพอตัดแจ้งออกน้อยหน่อยแล้วมันก็บ่หงแต่ว่าโตนั้นหันยังมามีมามีอยู่
เพราะว่าในน้ำตันได้ค่ากันพอดน้องคานี่มันไม่มันตัด น้ำบ่ไหลเต็มเบิดแล้ว
ไม่ไม่รถมันจะเงี้ยมันหายแล้ว
ตัดหายดีนี่ตัดหมด
โอ้อากาศเย็นแล้วบัดนี้
เออ
คือมาละ
เย็นเลยบ่ได้นี่
โอ้เย็นเข้าไปแล้วมือ
อ่าเย็นแล้ว
ค่อนข้าง frozen freeze
โอ้
freeze
ใครมีต้นหมอกต้นไม้ต้องเอาเข้าในในละ
ยังว่ามือสิ
freeze
ต้นไม้เข้าเราสิเฝ้าไม่เห็นให้เพิ่นมันแล้วนะ
ว่าว่าว่ามืออื่นมืออื่นสิโอเค
เออ
ใครอยู่แตะปากบ่อยู่แตะปากอยู่เลยว่าตัดมาแล้ว เงินเงินตัวให้คนได้เรื่อยนะเงินแห้งเนาะ
โอ้ย รับรับไปเถอะ
เป็นสร้างในตัวพิเศษเลยเนาะ
เสีย
ได้อยู่
ได้เนาะ
ให้ได้สางไงไปอยู่
โอ้ดีใจแล้ว มีดอกไฟซึ่งหง
แต่สองคน เสีย
ยามมื้อค่ำมื้อคืนก็ได้
ก็เสียกันไปได้เงินเขา นี่แล้วผมก็ต้อง
ว่าอะไรแกะอะไรเฮียว่าฉันเฮีย
บ่แก่ นี่ฮะ
เครื่องไฟเอา
แม่นแม่นแม่น
ผมก็ไม่รู้นะ
ไม่ได้หนัก
แดดให้ก่อน อยู่ลงลุ่มไปหน่อยนึง
อยู่ทางในเมืองพุ่นวะ
บ่ที่อยู่นะ คิว ที นี่ฮะขี่รถลงไปสามเจ็ดบอล คิว ที ไปหน่อยนึง
คิว ที
เลยอันเบียร์ควิกไปนี่
โอ้โอ้อยู่แถวนั้นอยู่ทางเบื้องซ้ายคือเบื้องขวานี่ไปนี่
อยู่เบื้องขวาข้ามทางรถไฟมาเบื้องนี้เบื้อง
เออแถวฟากหลังรถไฟเนาะ
อ่า
อยู่โดนแล้ววะแถวนี้
สามสามปีเลย
ยี่สิบสามปี
ตั้งแต่คุ้มนี่มันขึ้นใหม่คุณ
ยี่สิบสามปีย้ายมาตลาดใหม่วะนี่
สอง สองพันค่อยมาแต่เออย้ายมาตั้งแต่แคนซัสปีสองพัน
โอ้สมพอแล้วบ่ค่อยบ่ค่อยเห็นหน้า
เราเห็นกันเรื่อยๆอยู่
แม่นวะ อาจจะ
ตะกี้เที่ยวไปคุณไปพานี่อยู่เดี๋ยวนี้
ว่าเสาแล้วเนาะ เสาคือกันนี่เสาแล้วเบิดยามแล้ว
เขาเข้าวัดเขาวาแล้ว
เออดีดีดี
แก่โตแล้ว
เออ
เบิ่งยาวอ่ะเบิ่ง
กินเหล้ากินยาอะไรบ่ดี
แม่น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 
มันเฮ็ดให้เขาสุขภาพบ่ดี
อ๋อเพราะว่า หก
หกสิบสี่ห้าเสาหกสิบห้าแล้วเด้
ว้าโธ่เบิ่งคนหกสิบห้าชื่อหกสิบห้ายังแข็งแรงเด้อดิ ว้าโธ่
นี่อันนั้น ใครโยมันต่ำบ่เสียวปานไหน
ได้ไก่ล่าชาอยู่
เออตัวนี้เฮ็ดง่าย
ตัวนั้นมันสูงโพดมันเสียว
โอ้บ่ไล่นี่คนใหม่
<laughs> เจ้าบ้านมาแล้ว
บ่บ่สูงเท่าประตูโค้งเนาะ
โอ้โห
โอ้ได้แห่งเสียว
ประตูของแต่ใครอยู่ที่ไปยืนโยงเทิงมัน
เออเฮ็ดอยู่เทิงหันมันง่ายอยู่ตอน
อันนั้นอยู่ เออ
สุดท้ายเฮ็ดอยู่ลุ่มหันโอ้บ่ไหว
ไปไปหามหามหาม เบิ่งคนยิงแนวไว้ดิ
เบิ่งได้
โอ้ แม่นแล้วเบิ่งอีหลีแล้วเดี๋ยวนี้ก็เบิ่งคนยิงแนวมันแม่นบ่
โอเค
บางคนยังแย่ดิ
เอามาบาดนี้
โอ้สมมติว่าตัดหญ้าหุ่นรอบนี้บ่ได้มีหญ้าตัดตัดหญ้าบ่ได้ตัดหญ้า
เอาไฟมาบัด
โอ้โหโตโตโต
เบิ่งคักๆเด้อนะ
เอาไอ้นี้ได้ขนาด
บอน็อตมันยึดเหล็กสองข้างข้างแต่โอเคแล้วนะพอพอมันบ่ได้หนักเลยเนาะ
เล็กเล็กเล็กบ้างอยู่มันก็ได้อยู่ได้อยู่
เออเหล็กอันนั้นที่ดอก
จะมาใส่ทรายดึงซื่อๆบ่แม่น
เอาอันให้อันน่ะไปไป
ตัวเล็กอยู่สองอัน
ไปไปเอาอันเรียวใหญ่มาให้เพิ่นไปหาเพิ่นไปเอาเรียวใหญ่มากับนะ
คืองัวสิจอเล็กหันนี่นะสิจอหม้องใดจึงสิรู้เอาติ
จอบลงมา เรียวใหญ่กับอันน่ะเอาเอาสกรูมาพร้อมเด้อจานเด้อตัวสีฟ้าหั่น
มันหนาวอ่ะติ อ้อ
แดดบ่มาเป็นฝนมาก่อนมาล้างก่อน
มื้อแลงสลอง
บ่
มันบ่แจ้งเด้อ
บ้า อย่าไปว่าเพิ่นมาเบิ่งดิบ่แม่นเพิ่นไปติดตั้งแล้วเพิ่นสิอยู่เฮียนเด้เพิ่นมาเบิ่งรายงานพร้อม
โอ้ขี่รถมากวดเบิ่งและบ่ บ้านบ่ได้อยู่ไกลห้วยคือบ่หุ่งไฟถามคืนแล้วล่ะ
แม่นบ่
เฮ็ดหยัง
อ๋อเจ้าบ่ต้องยากครูบาเปิดประตูแล้วจะขี่มานี่เจ้ามาส่องมาโลด
ที่รถอ้อมวัดก็เห็นดอกว่าบ่ได้กลับมาดอก
อ่าดอกพ้อใหม่ดอกพ้อใหม่
เดี๋ยวอ้อมเลยบ่เนี่ยจ้าเดี๋ยวนี้หรือจังไหนนี่
ติดนี่แล้วก็ติดมุมตัวนั้นก็พอ มันมืดทั้งพี่นะมันมืดหลาย
เออตัวนั้นก็จะขับรถไปเนี่ย
โอ้กินน้ำกันเด้อบาด
ต่ำๆนี่ก็ได้เนาะบ่ต้องไปใส่สูงหลาย
เอาสายไฟมันยิงสด
มาใส่มาใส่ไฟเอ่อมีแต่วันศุกร์ซื่อๆหวะ
วันศุกร์อ่ะวันศุกร์
อ๋อทุกๆศุกร์เนาะ
วันศุกร์บ่ได้ไปกาดแล้วก็มานี่
เอาบันไดเกิดใหม่ว่าแต่ ไม่ถนัด
เป็นตาเป็นตา ขี่รถเลาะวัดแท้นี่รถเลาะนี่ โอ้ตัวนี้ใหญ่ดีตัวนี้
มันไม่ยังมาเบิ่งซั่นดอก ก็สิได้เปียกนำกันซั่นดอก
นี่เนาะ
โป่งเนี่ย
โอ้แฮงดีแฮงดีตัวนี้
ไม่ถ่าไม่ถ่าแล้วมั้งเนี่ย
โอ้อันน่ะ
ไม่ถ่าแล้ว
บ่ได้เอาซิลิโคนมาได้นี่
มันสิได้ลอกไปลอกหน้าต่างวันนี่
หาเวียกใส่ตัวเอง
กินแล้ว
<laughs> แนวง่ายบ่เฮ็ด
มาแล้วมาแล้ว
ฝนฝนกำลัง้มา
โอ เผ็ดนี่ก็บ่จักหนาวเนาะ อ๋อของแท้เด้อพ่อเอ้ยของแท้เด้อ
ของลงให้หมดเด้อ
ของแท้เด้อ
ของลงให้หมดของลงให้หมด
เอาหามือซอยเลย
ฮะโอ้ขอโทษพี่
<laughs>
เข้าใจเข้าใจ มา
ยังอีกยังอีก
มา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  โอ้
ฝนก็มาพอดีแล้ว
ไปซื้อมาอีกเด้อลานเด้อ
เราก็ไปเบิ่งช่างติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์ อ่า นี่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาจับไม้จับมือซอยเนาะพี่น้อง อ่าร่วมไม้ร่วมมือ ให้วัดของเรารุ่งเรือง แจ้งสว่างสบายเนาะยามค่ำยามแลง มันเป็นโซลาร์เซลล์ อ่าก็ขอบใจนำที่เพิ่นญาติโยมที่มาโมทนานำ เอาเท่านี้ล่ะบ๊ายบาย